วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของฮาเวียร์ มูนยอส นักโฆษณาหนุ่มใหญ่วัยกลางคน ในตอนนี้เขากำลังตกงานและต้องหาที่ทำงานใหม่ ซึ่งฮาเวียร์ก็พยายามตระเวนนำเสนอผลงานเก่าๆของเขา เพื่อหาที่ทำงานใหม่ให้เร็วที่สุด แต่ด้วยความที่เขาในตอนนี้อายุมากขึ้นแล้ว ประกอบกับวิสัยทัศน์ที่ถูกมองว่าล้าสมัย จึงทำให้ผลงานของฮาเวียร์นั้นไม่เป็นที่ต้องการในปัจจุบัน ฮาเวียร์นั้นถูกปฏิเสธงานจากหลายต่อหลายที่ มาก้าภรรยาของเขาจึงได้เสนอว่า พวกเราควรจะย้ายออกจากคอนโดสุดหรูแห่งนี้ และกลับไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่าของพวกเรา เพราะตอนนี้สถานการณ์การเงินของครอบครัวเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ในตอนแรกฮาเวียร์ก็ทำท่าปฏิเสธท่าเดียว แต่สุดท้ายแล้วมาก้าก็เกลี้ยกล่อมให้เขายอมย้ายได้สำเร็จ ข้าวของสุดหรูและเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างได้ถูกย้ายมายังอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ซึ่งครั้งหนึ่งฮาเวียร์กับมาก้าเคยอยู่ที่นี่แล้วใช้มันสร้างตัว ในตอนนี้ฮาเวียร์คงมุ่งมั่นสัมภาษณ์งานของเขาต่อไป ส่วนมาก้าก็ไปทำงานรับจ้างอยู่ในร้านเสื้อผ้า และไม่ว่าฮาเวียร์จะสัมภาษณ์งานไปสักกี่ที่ สิ่งที่เขาได้รับกลับคืนมาก็มีแต่การปฏิเสธ ในตอนนี้เขาถูกมองเป็นสินค้าตกรุ่นที่มีราคาแพง ทำไมพวกเขาต้องจ้างเงินมากๆเพื่อจ่ายค่าของเก่าตกรุ่นด้วย ทั้งๆที่พวกเขามีของใหม่ไฟแรงอยู่ในมือ ฮาเวียร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มหมดความอดทน จนกระทั่งเขาได้พบกับกุญแจสำรองของคอนโดที่อยู่ใต้เบาะรถของเขา ฮาเวียร์จึงได้ตัดสินใจขับรถกลับไปที่คอนโดเก่า ซึ่งในตอนนี้ได้มีผู้เช่าใหม่ย้ายเข้ามาอยู่แล้ว พวกเขาคือครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ดูคล้ายกับครอบครัวของฮาเวียร์ หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆโทรมๆของเขา เขาได้เห็นสภาพของมาก้าเมียรักที่เหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงาน พลางคิดในใจว่าเขาจะทำยังไงดี ที่จะทำให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากความเป็นอยู่นี้โดยเร็ว รุ่งเช้าวันต่อมาฮาเวียร์ได้ตัดสินใจย้อนกลับมาที่คอนโด เขารอจนกระทั่งผู้เช่ารายใหม่ออกไปจากบ้าน ก่อนที่ฮาเวียร์จะขึ้นลิฟต์จากชั้นใต้ดินเพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอผู้คน แต่กระนั้นแล้วฮาเวียร์ก็ถูกหมาห้องฝั่งตรงกันข้ามเห่ากรรโชกใส่เขาจนเจ้านายของมันต้องออกมาดู หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็ใช้กุญแจสำรองเข้ามาในคอนโดได้สำเร็จ เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ราวกับว่ามันคือบ้านของเขา ฮาเวียร์ได้เดินมาดูห้องนอนของดานี่ลูกชายของเขา ที่ในตอนนี้ที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องนอนเด็กผู้หญิงไปแล้ว หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เขาพยายามสานสัมพันธ์กับลูกชายเพราะที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ ฮาเวียร์ได้ชักชวนดานี่ไปวิ่งเล่นด้วยกัน ก่อนที่ลูกชายของเขาจะอาเจียนออกมาเพราะโรคประจำตัว ทันทีที่มาก้ารู้เรื่องนี้เธอก็วีนใส่ฮาเวียร์ทันที เธอบ่นใส่ฮาเวียร์ว่าไม่รู้เหรอว่าดานี่ป่วยหนัก ในตอนนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของฮาเวียร์เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาฮาเวียร์ได้ย้อนกลับมาที่คอนโดอีกครั้ง เขาเข้าไปรื้อค้นข้าวของที่โต๊ะทำงานของโทมัส ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีพฤติกรรมติดเหล้า ครั้งล่าสุดโทมัสขับรถในขณะที่มึนเมา จนทำให้ลอล่าภรรยาของเขารวมไปถึงโมนิก้าที่เป็นลูกสาวเกือบตาย หลังจากนั้นฮาเวียก็เช็คดูตารางงานของโทมัส และพบว่าเย็นนี้โทมัสมีนัดที่กลุ่มบำบัดยาเสพติด ฮาเวียที่ได้เดินทางไปดักรอโทมัสที่นั่น เมื่อทุกคนมารวมตัวกันครบต่างคนก็ต่างเล่าเรื่องราวของตัวเอง ว่าพวกเขาต้องสูญเสียอะไรไปหลังจากที่พวกเขาดื่มเหล้า ฮาเวียที่ได้ฟังแบบนั้นจึงได้ยกมือขอพูดบ้าง เขาได้เอาเรื่องราวจากชีวิตของโทมัสมาแต่งเป็นเรื่องราวของตัวเอง เขาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีอยู่ว่าวันหนึ่ง เขาขับรถไปขณะที่เมามาก จนทำให้รถประสบอุบัติเหตุและทำให้ลูกกับภรรยาของเขาเสียชีวิต โทมัสที่ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกเห็นใจฮาเวีย ที่ประสบพบเจอชะตากรรมแบบเดียวกันกับเขา โทมัสได้เข้ามาคุยกับฮาเวียเพื่อปลอบใจเขา ฮาเวียจึงได้ชักชวนเขาไปคุยกันต่อที่ร้านกาแฟ ฮาเวียได้สอบถามโทมัสหลายเรื่องจนกระทั่งเขาได้รู้ว่า จริง ๆ แล้วโทมัสเป็นถึงรองประธานบริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่ หลังจากนั้นฮาเวียก็ตีซี้โทมัสและขอให้โทมัสสอนเขาเลิกเหล้า โทมัสที่ไม่ได้รังเกียจอะไรจึงได้ยอมตอบตกลงไป วันต่อมาฮาเวียได้กลับมาที่คอนโดพร้อมกับเนื้อก้อนหนึ่ง เขาได้โยนมันทิ้งลงไปที่สนามหญ้าหน้าคอนโด หมาจากห้องฝั่งตรงกันข้ามก็ยังคงเห่าใส่เขาไม่เลิก วันนี้ฮาเวียได้เข้ามาดูตารางนัดของโทมัสเหมือนเดิม โดยที่มันถูกบันทึกเอาไว้ว่าช่วงเย็นวันนี้ โมนิก้ามีแข่งยิมนาสติกที่โรงเรียน ฮาเวียจึงได้จัดการลบกำหนดนัดของโทมัส และเมื่อเขาลบจากคอม ข้อความที่ sync เอาไว้กับโทรศัพท์ของโทมัสก็หายออกไปเช่นกัน หลังจากนั้นฮาเวียก็ได้ยินเสียงร้องของเจ้าของหมา ที่กำลังร้องโวยวายที่หมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ตายแล้ว ตกเย็นวันนั้นลอล่ากับโทมัสก็ทะเลาะกันเป็นการใหญ่ ที่โทมัสดันลืมนัดแข่งยิมนาสติกของลูก โทมัสแก้ตัวกับภรรยาของเขาว่าเขาจำไม่ได้ แถมกำหนดการที่เขา mark เอาไว้ก็ไม่ยอมแจ้งเตือน ลอล่าจึงได้ตวาดใส่เขาด้วยความโมโหสุดขีด ในตอนนี้โทมัสกลุ้มใจและพยายามจะหันหน้าไปพึ่งเหล้า แต่ทว่าเขาก็สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ทัน หลังจากนั้นฮาเวียก็มาพบโทมัสที่กลุ่มบำบัด พวกเขาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันและต่างคนก็ต่างมีเรื่องระบาย จึงทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นโทมัสก็ชักชวนฮาเวียไปกินข้าวที่บ้านของเขา ฮาเวียจึงได้รีบเดินทางมาที่คอนโดพร้อมกับช่อดอกไม้ คนสวนของคอนโดที่มีชื่อว่าดาเมียนได้จำเขาได้ เขาจึงทักทายฮาเวียและถามว่านายมาทำอะไรที่นี่ ฮาเวียก็เลยอ้างว่าเขาแค่มาเอาจดหมายที่ค้างเอาไว้ ส่วนดอกไม้เขาตั้งใจจะซื้อไปฝากมาก้าที่บ้าน ดาเมียนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยขอตัวจากฮาเวีย ก่อนที่ลอล่ากับโทมัสจะเปิดประตูให้การต้อนรับฮาเวียเข้าบ้าน ฮาเวียที่จัดการเอาดอกไม้มอบให้ลอล่า และเอ่ยปากทักทายโมนิก้าอย่างเป็นมิตร หลังจากที่ทานอาหารร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮาเวียก็เข้ามาในครัวช่วยลอล่าล้างจาน ลอล่าจึงได้ถามเขาเกี่ยวกับครอบครัวของฮาเวีย ฮาเวียจึงได้บอกเธอว่าเขาเสียครอบครัวไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และทั้งหมดทั้งมวลเป็นความผิดของเขาเองที่ดื่มเหล้า ในชีวิตนี้เขาสาบานแล้วว่าเขาจะไม่แตะมันอีก ลอล่าพยายามปลอบใจฮาเวียว่าอย่าคิดมาก ฮาเวียจึงได้พูดชมเธอว่าลอล่าเป็นแม่บ้านที่ดี เธอคอยดูแลเอาใจใส่ลูกและสามีเป็นอย่างดี และถึงแม้ว่าโทมัสจะทำให้เธอเสียใจหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ลอล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเขินเล็กน้อยที่ถูกหยอดคำชม เช้าวันต่อมาโทมัสไปส่งโมนิก้าไปโรงเรียน ระหว่างทางดาเมียนก็เดินมาดักพวกเขาเอาไว้ ดาเมียนได้ยื่นดอกไม้กับโมนิก้า ก่อนที่จะถามโทมัสว่าเมื่อวานนี้ได้เจอผู้เช่ารายเก่าไหม เขาเคยเป็นเจ้าของคอนโดแห่งนี้เห็นว่าจะแวะมาเอาจดหมาย โทมัสที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกดาเมียนว่า เมื่อวานนี้ไม่มีใครมาหาเขานอกจากเพื่อน ดาเมียนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจ ก่อนที่เขาจะบอกโทมัสว่าไม่มีอะไรแล้วเขาน่าจะเข้าใจผิด หลังจากนั้นโทมัสก็เดินจากไปพร้อมกับโมนิก้า โดยมีดาเมียนจ้องมองเธอตาไม่กระพริบ ทางด้านของฮาเวียเขาก็ตั้งใจขับรถพุ่งเข้าชนเสา ก่อนที่เขาจะโทรไปขอความช่วยเหลือจากโทมัส ทันทีที่โทมัสมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ต้องพบว่าฮาเวียนั้นเมามากและอยู่ในสภาพที่มีเหล้าอยู่ในมือ โทมัสจึงได้ดึงขวดเหล้าออกมาจากฮาเวีย ฮาเวียจึงได้แกล้งทำเหล้าหกใส่เสื้อผ้าของเขา หลังจากนั้นโทมัสก็สอนเทคนิคเลิกเหล้าฮาเวียว่า ให้มองเหล้าเป็นโรคแพ้ชนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นโทมัสที่แพ้ถั่วมากๆ การได้รับถั่วเข้าไปในร่างกายอาจจะทำให้เขาถึงตายได้ เขาจึงสมมุติว่าเหล้าก็ไม่ต่างไปจากถั่วพวกนั้น ถ้าเขาพลั้งเผลอกินมันเข้าไปเขาก็จะเดือดร้อนไม่ก็ตาย ฮาเวียจึงได้บอกกับโทมัสว่าเขาเครียดกับครอบครัว โทมัสเป็นเพื่อนของเขาแท้ๆแต่กลับมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เขามีทุกอย่างเพียบพร้อมและมีครอบครัวที่น่ารัก ส่วนฮาเวียนั้นสูญเสียครอบครัวไปและต้องจมอยู่กับความเศร้า โทมัสจึงได้แย้งฮาเวียว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอะไร การที่เขาได้เป็นรองประธานบริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่นั้น จริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจของพ่อของลอร่า ชีวิตของเขาเองก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเหมือนกับฮาเวีย หากแต่ว่ามันเป็นเส้นสายที่ทำให้เขาได้ทำงานเท่านั้น หลังจากนั้นฮาเวียก็แกล้งขอยืมมือถือจากโทมัส โดยที่เขาอ้างว่าจะโทรไปตามรถลาก แต่ทว่าเขากลับส่งข้อความบางอย่างกลับไปหาโทรศัพท์ของตัวเอง หลังจากนั้นฮาเวียก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ดาเมียนได้โทรมาขู่ฮาเวียว่าเขารู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว เขารู้ว่าฮาเวียเข้าไปในคอนโดของโทมัส และถ้าฮาเวียไม่อยากให้เขาบอกเรื่องนี้กับโทมัส ฮาเวียจะต้องมาพบกับเขาวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่คอนโดของโทมัส ที่ตอนนี้ลอล่ากำลังต่อว่าเขาเป็นการใหญ่ ที่โทมัสนั้นย้อนกลับไปกินเหล้าอีกแล้ว เธอได้กลิ่นเหล้าที่เหม็นหืนออกมาจากเสื้อของโทมัส โทมัสจึงได้แก้ต่างกับภรรยาของเขาว่า จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่เหล้าของเขาแต่เป็นของฮาเวียร์ตั้งหาก เขาเข้าไปช่วยเหลือฮาเวียร์จนเผลอทำเหล้าหกใส่ตัว ลอล่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงสงบสติอารมณ์ลงได้ วันต่อมาดาเมียนได้นัดพบกับฮาเวียร์ที่สวนสัตว์ ดาเมียนได้ยื่นข้อเสนอให้ฮาเวียร์ว่าเขาต้องการกางเกงในของโมนิก้า เพื่อแลกกับการที่เขาจะไม่เอาเรื่องนี้บอกโทมัสทำให้ฮาเวียร์จำใจต้องย้อนกลับไปที่คอนโดอีกครั้ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลอล่ากลับมาถึงบ้านพอดี ฮาเวียร์จึงได้พยายามหาที่หลบซ่อนตัว ก่อนที่ลอล่าจะส่งข้อความไปหาฮาเวียร์ว่า เธอต้องการนัดเจอกับเขาในวันพรุ่งนี้ วันถัดมาฮาเวียร์ได้มาพบลอล่าตามนัด ลอล่าได้ยื่นคำขาดกับฮาเวียร์ว่าต่อไปนี้ เธออยากให้ฮาเวียร์กับโทมัสเลิกยุ่งกันโดยเด็ดขาด ลอล่าที่บอกว่าเธอรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว ว่าฮาเวียร์นั้นกลับไปติดเหล้า และเธอไม่อยากให้ฮาเวียร์ดึงโทมัสไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ฮาเวียร์จึงได้บอกลอล่าว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่อยากบอกเรื่องนี้กับเธอ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น โทมัสตั้งหากที่เป็นคนกินเหล้าไม่ใช่เขา หลังจากนั้นเขาก็เอาหลักฐานให้ลอล่าดู มันเป็นข้อความที่ส่งมาจากมือถือของโทมัส ซึ่งนั่นก็ทำให้ลอล่าถึงกับปี๊ดแตกที่สามีโกหกเธอ เธอได้กลับมาอาละวาดบ้านแตกใส่โทมัสแล้วไล่ให้เขาออกไปจากบ้าน โทมัสนั้นจึงจำใจต้องไปเช่าโรงแรมนอน ระหว่างนั้นเขาก็พยายามติดต่อไปหาฮาเวียร์เพื่อให้ฮาเวียร์มาช่วยอธิบายเรื่องนี้กับภรรยาของเขา แต่ทว่าฮาเวียร์ก็ปิดเครื่องและไม่ยอมรับสาย หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฮาเวียร์ที่เข้ามาซื้อสเปรย์พริกไทย รวมไปถึงขวดบางอย่างออกไปด้วย เขาฉีดบางอย่างจากในขวดเข้าไปในสเปรย์พริกไทยทำให้มาก้าที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสัย เธอจึงได้สะกดรอยตามสามีไปดูว่าฮาเวียร์จะทำอะไรกันแน่ หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็เอากางเกงในของโมนิก้ามาให้ดาเมียน แต่ทว่าดาเมียนก็ยังไม่ยอมหยุดและบอกให้ฮาเวียร์ช่วยเอากล้องวงจรปิดไปติดที่ห้องของโมนิก้าด้วย เมื่อเห็นว่าฮาเวียร์มีทีท่าว่าจะปฏิเสธ ดาเมียนจึงได้ขู่ว่าครั้งนี้เขาจะไม่บอกโทมัส แต่เขาจะแจ้งตำรวจให้มาลากคอฮาเวียร์แทน หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็ได้แอบย่องเข้าไป ที่ห้องเก็บอุปกรณ์ทำสวนของคอนโด ฮาเวียร์ได้จัดการบางอย่างเพื่อเอาคืนดาเมียน วันต่อมาดาเมียนได้เอาเครื่องเป่าใบไม้ออกมาใช้งาน แต่ทันทีที่เขาสตาร์ทมันก็เกิดไฟลุกท่วมร่างเขาทันที เนื่องจากดาเมียนได้ตัดสายน้ำมันจนทำให้น้ำมันไหลออกมา ท้ายที่สุดแล้วดาเมียนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็เดินทางมาหาโทมัสที่บริษัท ฮาเวียร์พูดจาถากถางโทมัสและเยาะเย้ยเขาที่จะเสียครอบครัวไปทำให้โทมัสนั้นควบคุมสติอารมณ์ไม่ไหวและซัดหน้าฮาเวียร์ไปหลายหมัด หลังจากนั้นฮาเวียร์ก็หอบใบหน้าที่บอบช้ำมาที่คอนโด เขาบอกกับลอล่าว่าโทมัสทำร้ายเขา ลอล่าจึงได้เอาตัวฮาเวียร์เข้ามาทำแผลข้างใน ลอล่าพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฮาเวียร์ก็เลยอธิบายว่าโทมัสหึงพวกเราที่พวกเราใกล้ชิดกันมากเกินไป มิหนำซ้ำตอนนี้เขายังหันมาพึ่งเหล้าอีกแล้ว หลังจากนั้นฮาเวียก็มอบสเปรย์พริกไทยกับลอล่าเพื่อให้เธอใช้ป้องกันตัว คืนนั้นฮาเวียได้กลับมาเก็บข้าวของที่อพาร์ตเมนต์ของเขา โดยที่ไม่สนใจมาก้าหรือดานี่ลูกชายของเขาเลยแม้แต่น้อย ฮาเวียได้ทำการนัดหมายโมนิก้าให้มาพบกับวาเลนติน่าแชมป์ยิมนาสติกของสเปน ซึ่งเธอคนนี้ก็คือไอดอลของโมนิก้า ฮาเวียนั้นเคยถ่ายทำโฆษณาให้กับเธอจึงได้มี connect กัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ลอล่ารวมไปถึงโมนิก้ารู้สึกประทับใจในตัวของฮาเวียมากๆ หลังจากนั้นฮาเวียก็ถ่ายภาพครอบครัวสุขสันต์ส่งไปเย้ยโทมัส ซึ่งนั่นก็ทำให้โทมัสของขึ้นจนบุกมาที่คอนโด โทมัสเข้าไปที่คอนโดแล้วตั้งใจจะเข้าหาลอล่า แต่ทว่าลอล่าก็คว้าสเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้าเขา แต่ทว่าโทมัสก็ล้มลงและมีอาการชักกระตุกผิดปกติ เขารู้สึกหายใจไม่ออกและหัวใจกำลังจะหยุดเต้น ลอล่าที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้โทรตามฮาเวียให้มาช่วย ฮาเวียได้จัดการกันลอล่าออกไปและบอกว่าเขาจะดูแลเอง หลังจากนั้นฮาเวียก็โทรไปแจ้งตำรวจว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย ฮาเวียได้พบว่าจริงๆแล้วโทมัสยังไม่ตาย เขาจึงได้ใช้มืออุดจมูกโทมัสจนขาดใจตาย หลายเดือนต่อมาฮาเวียกับลอล่าก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน เขาได้ขับรถสุดหรูไปส่งโมนิก้าที่โรงเรียน และได้เข้ารับตำแหน่งประธานบริษัทต่อจากพ่อของลอล่า หลังจากนั้นฮาเวียก็ติดต่อไปที่บริษัทโฆษณาที่เคยปฏิเสธเขา เขาใช้เงินฟาดหัวคนพวกนั้นเพื่อยอมทำตามคำสั่งของตัวเอง หลังจากนั้นมาก้าก็มาขอเข้าพบกับฮาเวียที่บริษัท เธอบอกกับฮาเวียว่าเธอปะติดปะต่อเรื่องราวทุกอย่างหมดแล้ว เธอรู้ว่าฮาเวียเอาสารสกัดจากถั่วฉีดลงไปในสเปรย์พริกไทย เธอเก็บหลักฐานได้จากกองขยะและจะเอามันไปแจ้งตำรวจ ฮาเวียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวอะไร เขาบอกกับมาก้าว่าเขาจะปิดบัญชีของดานี่และไม่โอนเงินเข้าไปอีกเลย และจะขายอพาร์ตเมนต์ของเราทิ้งคุณจะได้ไม่มีที่ซุกหัวนอน ผมจะใช้เงินทั้งหมดที่มีในการต่อสู้คดีเพื่ออิสรภาพ ผมมั่นใจมากว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างและผมจะไม่ติดคุก ส่วนคุณก็เชิญลำบากตรากตรำกับดานี่ต่อไปได้เลยถ้าคุณเลือกแบบนั้น หลังจากนั้นฮาเวียก็ขอตัวกลับไปประชุมต่อ แล้วทิ้งให้มาก้ายืนช็อกด้วยความตกใจ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอือหือ ต้องเรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่โคตรเหี้ยมมากๆ คือตัวหนังเป็นหนังดราม่าระทึกขวัญที่คนดูพอจะเดาเรื่องราวได้ว่า จริงๆแล้วฮาเวียเป็นพวกบินสูงและไม่ยอมลดตัวลงต่ำ ท้ายที่สุดแล้วเขาน่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อได้บ้านของเขาคืน ซึ่งในตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทว่าตัวหนังกลับจบแบบนี้ ต้องเรียกได้ว่ามันปวดตับมากๆ และไม่อยากเชื่อว่าฮาเวียจะเหี้ยมได้ถึงขนาดนี้ หลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบแล้ว ผมถึงกับต้องออกไปสูดหายใจข้างนอก หรือว่าชีวิตคนเรามันจะเป็นเหมือนที่ฮาเวียพูดจริงๆ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดได้ด้วยเงินในบัญชี ในตอนจบของเรื่องราว ฮาเวียก็ได้กลับไปใช้ชีวิตสุขสันต์แบบที่เขาเคยเป็น และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่อย่างลอล่าและโมนิก้า ผมย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแม่มเหี้ยมจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Occupant ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะดูหนังที่ผมนำมาเล่า